ยามค่ำคืนในเมืองใหญ่ที่ไม่เคยหลับไหลแสงไฟจากตึกสูงส่องแสงลงบนถนนที่เงียบสงบเสียงลมพัดผ่านสร้างความหนาวเหน็บ ในบรรยากาศแต่ในห้องประชุมบนตึกสูงแห่งหนึ่งบรรยากาศกลับไม่เงียบเหงาแม้แต่น้อย ท่านอลิสกลับมาแล้วครับเสียงลูกน้องคนหนึ่งรายงานพร้อมกับก้มศีรษะด้วยความเคารพอลิสหญิงสาวในชุดสูทสีดำยืนอยู่กลางห้องประชุมดวงตาสีดำเข้มของเธอจับจ้องไปที่หน้าต่างกระจกบานใหญ่ราวกับเธอกำลังครุ่นคิดเรื่องราวบางอย่างแต่ในความเป็นจริงเธอพร้อมจะบงการทุกอย่างในห้องนี้ บอกให้พวกมันเข้ามาเสียงของเธอเรียบเย็นแต่แฝงไปด้วยอำนาจลูกน้องคนนั้นพยักหน้าก่อนจะรีบออกไป ไม่นานประตูห้องประชุมก็เปิดออกชายหญิงจำนวนหนึ่งเดินเข้ามานั่งที่โต๊ะประชุมบรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันแม้ว่าแต่ละคนจะเป็นหัวหน้าแก๊งในเครือมาเฟียที่มีอำนาจแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าอลิสทุกคนต่างรู้ดีว่า ต้องให้ความเคารพ และระวังคำพูด ฉันหายไป1 ปีทุกอย่างที่ฉันสร้างไว้ยังคงดีอยู่ใช่ไหมอลิสถามด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยแต่ทุกคำพูดเต็มไปด้วยความหมาย หนึ่งในหัวหน้าแก๊งรีบตอบแน่นอนครับท่าน ทุกอย่างยังคงดำเนินไปตามแผน แต่มีบางส่วนที่อาจต้องการการแก้ไขเล็กน้อยอลิสหันมามองเขาช้าๆบอกฉันสิว่าเล็กน้อยของนายหมายถึงอะไร หัวหน้าแก๊งคนนั้นกลืนน้ำลายก่อนจะตอบมีแก๊งใหม่เข้ามาในพื้นที่ทางใต้ มันเริ่มแย่งชิงตลาดของเราและพวกมันไม่ฟังคำสั่งเราเลยครับ ดวงตาของอลิสหรี่ลงเล็กน้อยใคร พวกมันเรียกตัวเองว่าแก๊งดักฮาวครับหัวหน้าพวกมันเป็นคนชื่อแดน ชื่อแดนทำให้อลิสหยุดคิดครู่หนึ่งเธอจำได้ดีว่าเคยเจอชื่อนี้ในอดีตเป็นชื่อของชายหนุ่มที่เธอเคยเกี่ยวข้องด้วยเมื่อหลายปีก่อนแต่เธอปัดความคิดนั้นทิ้งอย่างรวดเร็วเพราะในโลกนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับความรู้สึกส่วนตัว ฉันจะจัดการเองอลิสประกาศพร้อมกับหันหลังกลับไปมองทิวทัศน์ของเมืองที่เธอบงการ ทุกคนออกไปได้แล้วเสียงของเธอยังคงหนักแน่นแม้ว่าในใจลึกๆเธอรู้ว่าการเผชิญหน้ากับแดน จะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนกว่าการต่อกรกับศัตรูธรรมดา ลูกน้องทุกคนต่างออกจากห้องประชุมอย่างรวดเร็วเมื่อเหลืออยู่คนเดียวอลิสก็ถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่า แดนเงยนายกลับมาทำไม แม้ว่าเธอจะเป็นราชินีมาเฟียที่ไม่มีใครกล้าต่อกรแต่อดีตที่เคยทิ้งไว้กำลังจะกลับมาหลอกหลอนเธออีกครั้งแสงแดดยามเช้าส่องผ่านม่านสีขาวภายในห้องพักสุดหรูของโรงแรมใจกลางเมืองอลิสยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานพร้อมกับแฟ้มเอกสารที่เปิดค้างไว้เธอใช้เวลาทั้งคืนในการวิเคราะห์สถานการณ์ใหม่ของแก๊งแต่ใจเธอไม่ได้จดจ่ออยู่กับตัวเลขและรายงานเท่าที่ควรมันกลับหมกมุ่นอยู่กับความทรงจำเก่าๆเกี่ยวกับแดน ชื่อแดนยังคงดังก้องในหัวแม้ว่าเธอจะพยายามลบความรู้สึกส่วนตัวออกไปแต่ทุกอย่างก็ชัดเจนเกินไปเธอจำเขาได้ดีแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่พวกเขาเคยเจอกันในอดีตแต่มันกลับฝังลึกในใจของเธอมากกว่าที่เธอต้องการจะยอมรับ คุณอลิสครับเสียงเคาะประตูดังขึ้น เข้ามาอลิสพูดโดยไม่หันกลับไปมองเธอรู้ทันทีว่าเป็นใครลูกน้องคนสนิทของเธอชายหนุ่มที่ชื่อว่าแจ็คซึ่งทำงานภายใต้เธอมานานหลายปีเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เธอไว้ใจ แจ็คเดินเข้ามาพร้อมกับเอกสารในมือและหยุดอยู่หน้าประตูเขามองอลิสด้วยสายตากังวลเล็กน้อย รายงานล่าสุดเกี่ยวกับแก๊งดักฮาวครับ พวกเราพบว่าแดนเริ่มขยายอิทธิพลในเขตตะวันออกและมีการขนส่งอาวุธที่เราไม่เคยรู้มาก่อน อลิสรับเอกสารจากมือแจ็คก่อนจะเปิดดูคร่าวๆ หมายความว่าแดนมีสายสัมพันธ์ที่กว้างขวางกว่าที่เราคาดไว้ แจ็คพยักหน้า ใช่ครับท่านต้องการให้เราลงมือเมื่อไหร่ อลิสปิดแฟ้มเอกสารเธอหันมามองแจ็ค ยังไม่ถึงเวลาฉัน ต้องรู้จักเขาให้มากกว่านี้ก่อน ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวอาจทำให้พวกเราสูญเสียทุกอย่าง แดนเป็นใครกันแน่ครับ แจ็คถามอย่างสงสัย เพราะถึงแม้เขาจะรู้เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับแก๊งมาเฟียในเมืองนี้แต่ชื่อนี้กลับไม่เคยปรากฏในข้อมูลของพวกเขาเลย อลิสหยุดครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยเสียงที่เย็นชา คนที่เคยอยู่ในอดีตของฉัน แจ็คไม่กล้าถามต่อความเงียบเข้ามาปกคลุมห้องอีกครั้งจนกระทั่งอลิสลุกขึ้นยืน ฉันจะออกไปพบแดนเอง อลิสกล่าวอย่างแน่วแน่แม้ว่าแจ็คจะรู้สึกว่ามันเป็นการเสี่ยงเกินไปแต่เขาก็ไม่กล้าคัดค้าน จัดการนัดหมายให้ฉัน ในย่านที่เต็มไปด้วยความร่มรื่นของต้นไม้สูง และร้านค้าเล็กๆรถยนต์สีดำคันหรูเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ และหยุดลงที่หน้าร้านกาแฟเล็กๆร้านหนึ่งอลิสก้าวลงจากรถพร้อมกับแจ็คที่คอยเฝ้าระวังด้านข้างดวงตาของเธอมองไปรอบๆอย่างสงบนิ่งแม้จะรู้ว่ากำลังจะพบกับใครที่ไม่คาดคิด ประตูร้านกาแฟเปิดออกเสียงกระดิ่งดังเบาๆเมื่ออลิสก้าวเข้าไปในร้านบรรยากาศอบอุ่นนั้น ที่โต๊ะมุมหนึ่งของร้านชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่เขามีรอยยิ้ม ที่ดูเป็นมิตรแต่ดวงตาของเขากลับแฝงความร้ายกาจเอาไว้ อลิส เสียงทุ้มลึกของแดนเอ่ยขึ้นเมื่อเธอเดินเข้ามาใกล้เขายกถ้วยกาแฟขึ้นจิบเบาๆก่อนจะวางลงที่โต๊ะไม่คิดเลยว่าจะได้พบเธออีก อลิสมองเขาอย่างเย็นชา ฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะได้พบกับนายในฐานะศัตรู แดนหัวเราะเบาๆ ศัตรูเหรอ ฉันไม่คิดว่าเราจะเป็นศัตรูกันได้หรอกนะบางทีเราอาจจะเป็นพันธมิตรกันก็ได้ ดวงตาของอลิสหรี่ลง นายต้องการอะไร แดนยิ้มกว้างขึ้นเขาเอนตัวพิงเก้าอี้อย่างสบาย ฉันต้องการทุกอย่างที่เธอมี และมากกว่านั้นฉันต้องการเธอ คำพูดสุดท้ายของแดนทำให้บรรยากาศในร้านเย็นลงทันทีแต่อลิสไม่แสดงอาการใดๆ เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่การพูดเล่นและเขาจะไม่หยุดจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาเอาทุกอย่างของฉันไป อลิสตอบกลับอย่างหนักแน่น แดนจ้องมองเธอด้วยสายตาที่ยากจะอ่านได้ก่อนจะพยักหน้า เราจะได้เห็นกัน ภายในร้านกาแฟเล็กๆ บรรยากาศระหว่างอลิสและแดนยังคงตึงเครียดความเงียบปกคลุมพวกเขาราวกับเงามืดที่คืบคลานเข้ามาความคิดของทั้งสองต่างเต็มไปด้วยแผนการและกลยุทธ์การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของคำพูดแต่เป็นเกมที่ทั้งสองรู้ดีว่ามันสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ในพริบตา ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเล่นเกมกับนายแดน อลิสเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ถ้านายต้องการสงครามฉันจะให้สิ่งนั้นกับนาย แดนยิ้มบางๆขณะที่เขาวางถ้วยกาแฟลงช้าๆ เธอยังเหมือนเดิมเลยนะแข็งกร้าวและเด็ดขาดเหมือนที่ฉันจำได้ ดวงตาของอลิสยังคงเย็นชาแต่ภายในใจของเธอกลับสั่นไหวแม้ว่าเธอจะพยายามลืมเขาแต่ความทรงจำกลับผุดขึ้นมาในหัวใจของเธออดีตที่เธอไม่อยากนึกถึงกำลังกลับมาหลอกหลอนเธออีกครั้ง แต่เธอรู้ไหมอลิสแดนพูดต่อในขณะที่สายตาของเขาจับจ้องมาที่เธอฉันไม่ต้องการทำลายเธอจริง หาถ้าเธอเลือกจะร่วมมือกับฉัน เราทั้งคู่จะได้สิ่งที่ต้องการอลิสยืนขึ้นทันทีพร้อมกับสบตาแดนสิ่งที่ฉันต้องการคือการควบคุมไม่ใช่การเป็นพันธมิตรกับศัตรูที่ฉันไม่อาจไว้ใจได้ แดนถอนหายใจเบาๆพร้อมกับลุกขึ้นตามเธองั้นก็คงไม่มีทางเลือกอื่น ก่อนที่ทั้งสองจะเดินออกจากร้านอลิสหันกลับมามองแดนเป็นครั้งสุดท้าย ถ้านายคิดจะสู้กับฉัน นายต้องพร้อมสำหรับการสูญเสียทุกอย่างและฉันหมายถึงทุกอย่างจริงๆสำนักงานใหญ่ของแก๊งอลิสหลังจากการเผชิญหน้าที่ตึงเครียดอลิสกลับมาที่สำนักงานของเธอเธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในการวางแผนรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปการพบกับแดนทำให้เธอรู้ว่าเขาไม่ได้มาเพื่อเล่นแต่เพื่อทำลายเธอจริงๆและเขาเองก็มีแผนที่ซับซ้อนกว่าเธอคิด แจ็คเข้ามาพร้อมกับเอกสารในมือเราได้รับรายงานว่าแก๊งดาร์คเฮาส์เริ่มเคลื่อนไหวแล้วครับ พวกเขากำลังเจรจาเพื่อครอบครองพื้นที่ในเขตตะวันออกของเราอลิสหยิบแฟ้มเอกสารขึ้นมาและเปิดดูอย่างรวดเร็วดี ฉันคาดไว้อยู่แล้วแต่ฉันไม่สนใจว่าจะมีใครพยายามแย่งชิงพื้นที่ของเรา ถ้าแดนคิดว่าเขาจะยึดครองทุกอย่างได้ง่ายๆเขาคิดผิด แจ็คมองเธอด้วยความกังวลท่านแน่ใจนะครับว่าจะไม่ลงมือก่อนอลิสหันมามองเขาอย่างแน่วแน่ไม่ฉันต้องการให้แดนเป็นฝ่ายลงมือก่อนเมื่อถึงตอนนั้นฉันจะมีเหตุผลที่จะตอบโต้เต็มที่ แจ็คพยักหน้ารับรู้ก่อนจะกล่าวเสริม ผมจะเตรียมลูกน้องให้พร้อมสำหรับการตอบโต้ครับ ดีอลิสตอบเรียบๆตอนนี้ฉันต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขนส่งอาวุธของเขาเจาะข้อมูลให้ฉันที ฉันอยากรู้ว่ามันมาจากไหนและใครอยู่เบื้องหลัง แจ็ครีบออกไปทำตามคำสั่งในขณะที่อลิสยังคงวางแผนในหัวใจของเธอการต่อสู้กับแดนไม่ใช่แค่เรื่องของอำนาจแต่มันยังเกี่ยวข้องกับความรู้สึกที่เธอพยายามกดทับมานานความรักความเกลียดความเจ็บปวดทุกอย่างกลับมาพร้อมกันในครั้งนี้ ทางฝั่งของแดน หลังจากที่ออกจากร้านกาแฟแดนกลับมานั่งในรถของเขารอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าของเขาการพบกับอลิสทำให้เขารู้สึกว่าทุกอย่างกำลังไปตามแผนแม้ว่าเธอจะยังแข็งกร้าวเหมือนเดิม แต่เขารู้ว่าเธอยังคงมีจุดอ่อนในใจและนั่นคือสิ่งที่เขาจะใช้เพื่อเอาชนะเธอ เตรียมคนของเราให้พร้อมแดนพูดกับลูกน้องที่นั่งอยู่ข้างหลัง เรากำลังจะทำให้ทุกอย่างเริ่มต้น เข้าใจครับลูกน้องตอบก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อจัดการคำสั่ง แดนมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นอลิสเธออาจจะเป็นราชินีในเกมนี้แต่เกมนี้ยังไม่จบจนกว่าฉันจะเป็นผู้ชนะ ยามเย็นที่สำนักงานใหญ่ของแก๊งอลิสสายลมอ่อนๆพัดผ่านหน้าต่างที่เปิดอยู่ในห้องทำงานของเธอแต่ความเงียบสงบภายนอกไม่อาจสะท้อนถึงความวุ่นวายในหัวใจของอลิสได้หลังจากการเผชิญหน้ากับแดนทุกอย่างก็ยิ่งเข้มข้นและซับซ้อนขึ้นราวกับว่าเธอกำลังอยู่ในหมากเกมที่ต้องพึ่งพาความเร็วและความเฉียบขาด ท่านอลิสครับเสียงแจ็คดังขึ้นจากหน้าประตูเขาถือแฟ้มเอกสารหนาไว้ในมือใบหน้าของเขาดูเคร่งเครียด เข้ามาอลิสตอบพร้อมกับพยักหน้าเรียกให้เขาเข้ามาในห้องแจ็ควางแฟ้มลงบนโต๊ะและเปิดให้เธอดู นี่คือข้อมูลที่คุณต้องการเกี่ยวกับการขนส่งอาวุธของแดนครับ เราพบว่ามีการลักลอบขนส่งอาวุธผ่านท่าเรือเก่าในย่านตะวันออกกลางคืนเมื่อวานนี้อลิสพยักหน้าช้าๆขณะที่เธอพลิกดูข้อมูลด้วยความตั้งใจรายละเอียดที่บันทึกไว้ทำให้เธอเริ่มมองเห็นภาพรวมของแผนแดนได้ชัดเจนขึ้น เราตรวจสอบแล้วและพบว่าการขนส่งนี้เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ค้ายาที่มาจากต่างประเทศครับแจ็คพูดเสริมอลิสนิ่งฟังอย่างใจจดใจจ่อข้อมูลนี้ยืนยันว่าการขนส่งอาวุธของแดนมีเบื้องหลังที่ใหญ่กว่าที่เธอคาดคิดและอาจเป็นการเชื่อมต่อกับเครือข่ายข้ามชาติ ดีมากแจ็คอลิสพูดด้วยน้ำเสียงสงบแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความระแวดระวัง ถ้าฉันต้องการล้มแดนฉันต้องตัดขาดแหล่งอาวุธของเขาก่อน แจ็คพยักหน้าเราจะดำเนินการตามคำสั่งท่านไหมครับอลิสครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะสั่งยังไม่ถึงเวลาฉันต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก่อนเตรียมทีมของเราพร้อมสำหรับการจู่โจมเมื่อฉันสั่ง ในด้านของแดน แดนนั่งอยู่ในห้องประชุมภายในฐานทัพของเขาสายตาของเขาจับจ้องที่แผนที่ของเมืองใหญ่บนโต๊ะเขายิ้มบางๆขณะที่เขาเห็นเขตอิทธิพลของเขาแผ่ขยายกว้างขึ้น พวกเขากำลังเคลื่อนไหวแล้วครับลูกน้องคนหนึ่งรายงานเราพบความเคลื่อนไหว ในท่าเรือเก่าดูเหมือนว่าอลิสกำลังเริ่มสงสัยในการขนส่งของเรา แดนหัวเราะเบาๆแน่นอนเธอไม่ใช่คนที่จะอยู่นิ่งเฉย แต่ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในแผนของเราอยู่แล้ว เราควรทำยังไงต่อครับลูกน้องถามด้วยท่าทีรอคำสั่ง แดนลุกขึ้นยืนพร้อมกับวางมือลงบนโต๊ะเราจะล่อเธอให้เข้ามาในกับดัก และเมื่อเธอพลาดพลั้ง เราจะจัดการเธอให้สิ้นซาก การเผชิญหน้าระหว่างเขาและอลิสไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้เพื่ออำนาจแต่แดนรู้ว่า เขาต้องเล่นเกมนี้อย่างชาญฉลาดเพื่อให้ได้ทุกอย่างที่ต้องการเขาไม่เพียงแค่ต้องการทำลายอลิสแต่เขาต้องการให้เธอพ่ายแพ้ทั้งกายและใจ ที่ท่าเรือเก่า ยามค่ำคืนมืดมนแต่ภายในท่าเรือเก่ากลับเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวรถบรรทุกหลายคันจอดเรียงรายอยู่ตรงขอบท่าเรือขณะที่กลุ่มคนงานกำลังขนย้ายกล่องอาวุธขนาดใหญ่ลงจากเรือ ทีมของอลิสซ่อนตัวอยู่ในมุมที่ปลอดภัยของท่าเรือเฝ้าสังเกตการณ์และเก็บข้อมูลทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่อลิสวางไว้ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นั่น พร้อมนะแจ็คกระซิบบอกกับทีมเราจะเคลื่อนไหวเมื่อท่านอลิสสั่ง ทุกคนพยักหน้ารับคำสั่งการรอคอยครั้งนี้เต็มไปด้วยความกดดันทุกคนต่างรู้ดีว่าการจู่โจมครั้งนี้อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะล้มแดนได้แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นความเสี่ยงที่อาจพลิกผันได้ทุกเมื่อ ในระหว่างที่ทีมกำลังเฝ้ารอเสียงคำสั่งเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นมาจากทางด้านหลังพวกเขาหันมามองและพบว่ามีบางอย่างไม่ปกติ ท่านแจ็คครับพวกเราถูกล้อมเสียงหนึ่งในทีมกระซิบเบา ฮ่าฮ่า แจ็คหันมามองรอบๆและรู้ได้ทันทีว่าพวกเขากำลังตกหลุมพรางพวกมันรู้แผนของพวกเขาและกำลังเตรียมตัวล้อมพวกเขาไว้หมดแล้ว ทุกคนถอยออกมา กลับไปที่จุดเริ่มต้นแจ็คสั่งเสียงเบาอย่างเร่งด่วนแต่ทว่ามันสายไปแล้วเสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับแสงแฟลชที่สว่างวาบไปทั่วท่าเรือ การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็วแจ็คและทีมของเขาต้องหาทางหนีออกจากกับดักนี้โดยเร็วที่สุด ในขณะที่พวกมันเริ่มบุกเข้ามา แดนแจ็คกระซิบในใจเขารู้ทันทีว่านี่คือแผนการของแดนและสิ่งนี้คือการยืนยันว่าแดนไม่ใช่แค่ศัตรูที่ประมาท เสียงปืนที่ดังก้องในยามค่ำคืนทำให้บรรยากาศที่ท่าเรือเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความโกลาหลทีมของอลิสถูกล้อมรอบจากทุกด้านพวกเขาพยายามฝ่าล้อมของคนของแดนซึ่งเตรียมการไว้อย่างละเอียดการต่อสู้ที่ท่าเรือนี้เป็นไปอย่างดุเดือดการปะทะระหว่างทั้งสองฝ่ายไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของอาวุธแต่ยังเป็นเรื่องของอำนาจที่ต้องการครอบครองพื้นที่ในเมืองใหญ่แห่งนี้ แจ็คพยายามนำทีมของเขาถอยหลังไปยังจุดที่ปลอดภัยแต่การโจมตีที่หนักหน่วง ทำให้ทุกอย่างดูเหมือน จะไม่มีทางออกเขามองรอบๆแล้วรู้ได้ทันทีว่าพวกเขาจะไม่สามารถหนีออกจากกับดักนี้ได้ง่าย ฮ่าฮ่า ถอยกลับไปที่รถเราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้แจ็คตะโกนบอกทีมของเขาขณะที่เขาพยายามหาทางนำทุกคนไปยังทางออกแต่ขณะนั้นเสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์คันหรูดังขึ้นใกล้ๆทุกสายตาหันไปมองพร้อมกัน รถสีดำเงาวับปรากฏขึ้นกลางวงล้อมรถยนต์คันนี้ไม่ใช่ใครอื่นนั่นคือรถของอลิส ประตูรถเปิดออกอลิสก้าวลงมาจากรถด้วยท่าทางสง่างามแม้จะอยู่ท่ามกลางความโกลาหล แต่เธอกลับดูสงบนิ่งและเด็ดขาดเหมือนเคย แดนที่ยืนดูสถานการณ์จากมุมไกลหันมาเห็นอลิสก้าวลงมาจากรถเขายิ้มบางๆก่อนจะสั่งให้ลูกน้องของเขายุติการโจมตีหยุดปล่อยให้เธอเข้ามา ลูกน้องทุกคนของแดนหยุดการยิงพวกเขาล่าถอยไปยืนรอบนอกอลิสก้าวเดินอย่างมั่นคงไปยังจุดที่แดนยืนอยู่การเผชิญหน้าครั้งนี้ไม่ต้องการคำพูดมันเป็นเกมที่ทั้งสองต่างรู้ดีว่าครั้งนี้ต้องจบลง เธอมาเองเลยเหรอแดนพูดพร้อมกับยิ้มเยาะฉันคิดว่าเธอคงจะส่งลูกน้องมาจัดการให้แทนอลิสอยู่ตรงหน้าเขาดวงตาของเธอจ้องมองตรงไปที่แดนอย่างเย็นชาฉันไม่ใช่คนที่จะนั่งรอให้ลูกน้องจัดการ นายรู้ดีว่าฉันต้องการอะไร แดนพยักหน้าเธอต้องการล้มฉันงั้นเหรอแล้วเธอแน่ใจไหมว่าจะทำได้อลิสไม่ตอบเธอยกปืนขึ้นมาเล็งไปที่แดนทันทีแต่แดนยกมือขึ้นช้าๆเป็นสัญญาณให้เธอหยุด ฉันรู้ว่าเธอเก่ง แต่เธอจะยิงฉันได้จริงๆหรือในขณะที่เรายังมีอดีตที่ค้างคาแบบนี้แดนพูดพร้อมกับก้าวเข้ามาใกล้เธออลิสรู้สึกถึงความกดดันแต่เธอก็ไม่หวั่นไหวมือที่ถือปืนยังคงมั่นคง อดีตระหว่างเราไม่มีความหมายอีกต่อไป นายเลือกที่จะเป็นศัตรูกับฉัน นายทำลายทุกอย่างที่ฉันสร้างไว้และตอนนี้ นายจะต้องจ่าย แดนหัวเราะเบาๆงั้นก็ยิงเลยสิอลิส ถ้าเธอคิดว่ามันจะจบลงด้วยกระสุนเดียว เธอก็ไม่รู้จักฉันดีพอ อลิสกำลังจะลั่นไกแต่ทันใดนั้นเองแจ็คก็วิ่งเข้ามาอย่างเร่งรีบท่านอลิสระวัง เสียงระเบิดดังขึ้นข้างหลังพวกเขาคลื่นแรงกระแทกทำให้ทุกคนล้มลงกับพื้นท่าเรือทั้งหมดถูกเขย่าอย่างรุนแรงความโกลาหลและปะทุขึ้นอีกครั้งขณะที่ลูกน้องของแดนพยายามรวมตัวเพื่อตอบโต้ ฉันบอกแล้วว่ามันไม่จบง่ายๆแดนพูดพลางลุกขึ้นจากพื้นด้วยท่าทีที่ยังคงมั่นคงอลิสหันไปมองท่าเรือที่กำลังลุกเป็นไฟตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าแดนเตรียมทุกอย่างไว้เพื่อทำลายเธอทั้งหมดเขาไม่เพียงแต่ล่อให้เธอเข้ามาในกับดักนี้แต่ยังพร้อมที่จะทำลายทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเธอ นายไม่สนใจสิ่งที่นายทำกับเมืองนี้เลยเหรออลิสถามด้วยความโกรธนี่ไม่ใช่แค่สงครามระหว่างเราแต่นายกำลังทำลายคนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วย สงครามไม่มีขอบเขตไม่มีใครรอดพ้นจากมันหรอกอลิสแดนตอบด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น และถ้าเธอยังยืนยันจะสู้กับฉันเธอจะสูญเสียทุกอย่างอลิสก้มหน้าครุ่นคิดสักครู่ก่อนจะตัดสินใจเธอวางปืนลงแล้ว หันกลับไปมองแดนนายชนะครั้งนี้ แต่จำไว้ว่ามันจะไม่จบแค่นี้ แดนยิ้มฉันรู้แต่ตอนนี้เธอควรถอยกลับไปฉันไม่อยากเห็นเธอตายที่นี่อลิสหันหลังเดินกลับไปที่รถแจ็คตามมาด้วยความสงสัยท่านอลิสเราจะปล่อยพวกมันไปจริงๆหรือครับอลิสไม่ตอบทันทีเธอขึ้นรถแล้วมองไปที่ท่าเรือที่กำลังลุกไหม้ไม่มันยังไม่จบแต่มันยังไม่ใช่เวลาที่เราจะชนะ แจ็คพยักหน้าและขับรถออกจากที่นั่นขณะที่ท่าเรือและอาณาเขตของพวกเขาถูกเผาผลาญแต่ในหัวใจของอลิสเธอยังคงมั่นใจว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายยังคงรออยู่ข้างหน้าและเมื่อเวลานั้นมาถึงเธอจะกลับมาและทำให้แดนรู้ว่าใครคือผู้ชนะที่แท้จริง